ชูสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมเป็นใครผมชิปบัววันนี้จะมาเล็กชิปลิป Resident Evil 3แต่ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แอิเมชั่นเหรอดูเลย let's go หลอนโอเคโอเคโอเคฮึฮึ ห้ามขำนะห้ามขำแต่เมันต้องเงียบด้วยอ่าน,นี้คลิปนี้ไ่ไดาจะมีคลิปหนึ่งและก็ไม่รู้ว่าจะมีเยอะหรือเปล่ามาไม่ไมีวันขำหรอก Get mm. Everyone's a little I don't think wisdom <laughs> in trying to impart on you is getting through. Now I know you can't put a price on life but i'm in this business to get paid so let's make a deal you go down there get for the nemesis, and i'll record it all and sell it on my account put on a good show and maybe i'll get a million good just <laughs> send in stars there's plenty who's capable of that. ย a งยังยัง a ังเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรนะห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวละคร Harsh barber har culturable Source esz สิ Carlos, rell, you right, ่งที่เราน้าในการขำก็คือห้าห้าห้าและไม่ได้ขำในสาธิต โ oh, อ้ไปแล้วหนึ่งน้องไปแล้วหนึ่งห้ามเกินสามมาห้ามเกินสามปิ้วเวอใครก็ขำใครไม่ขำอขำมาแล้วหนึ่งเลยสองเกินสามปุ๊บตายรู้สึกมันก็คอนเทนต์ใครสักคนหนึ่ง เต็นเลม่ก็พาไปแล้วอ้าวหมดแล้วอันนี้อีกอันนึงอีกอันนึงวันนี้สามคลิปสามคลิปเราจะเร่งสปีดคลิปเราจะเร่งสปีดคลิปด้วยโอเคโอเคภาพเพลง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 เสียว ย, 5, 5, 5. ยัางไม่ห้าห้าห้ายังน้นไม่นับนะ <c oughs> <c oughs> อันที่สุดสองรอบแล้วจะผ่านไหมเนี่ยต้องใครยอม

เอ๊ยคั้งแ้งโอ้ผ่านไปอย่างรวดเร็วสามแล้วั <c oughs> <c oughs> โอ้ โอเคจบเลยต่อ <laughs> okay. ไปเราดูเพื่อความสนุกอันนี้ขำได้แล้วเพราะแพ้ไปแล้วฮ่าฮ่าฮาฮ่าฮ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 า โอเคจะมีเสียงลมพัดอะไรพวกนั้นด้วยอันนี้คือดูเพื่อความสนุกล้ว,ๆลวนๆคลิปเดียวใน,นคลิปประธานก็พยายามไม่ขวานไปตัวแล้วแต่เราแพ้แล้วนี่มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้อยู่มีเปอร์เซ็นต์อยู่นี้เดี๋ยวจะขีดเส้นให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้อันนี้คือศูนย์เปอร์เซ็นอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์นี่อยู่นี่เปอร์เซ็นต์ตัวเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้ส่วนอันนี้ก็คืออันนี้ก็หลักอันนี้มีอันนี้แล้วก็นี่แล้วก็นี่วุ้งงด้วเพื่อความรู้ละโอเคอ๋อประเโอเคคิดเลยไม่บหรี่ไม่ได้อมันไม่ใช่บุหรี่มันคือแท่งยาวๆที่ เขากินกันน่าิ่มแบบขึ้นเรื่อยๆแล้วหกหกร้อยเปอร์เซ็นแล้วหกร้อยเจ็ดยแล้วแปดรอแล้วมันเริ่มแล้วหนึ่งพันแล้วเบี้ยว

อุ้ยอฉากพีพีต่างต่างโอ้โอเคแล้วคลิปเราก็จบไปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดสับสับ้อย่ละลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้พอคลิปนี้ก่อนไปแล้วบายบาย